ราชาแห่งกาว ติดทุกอย่าง แก้ไขทุกอย่างได้ในพริบตา เป็นผลิตภัณฑ์อเนกประสงค์ที่สามารถใช้ได้กับวัสดุเกือบทุกชนิด เช่น ไม้ อิฐ ซีเมนต์ ยาง เหล็ก พลาสติก แก้ว หรือทุกอย่างที่คุณสามารถคิดออกได้ ติดดีที่สุด ปลอดภัยที่สุดสำหรับผิวหนัง ส่วนผสมออร์แกนิก คุณสามารถไว้วางใจได้เมื่อใช้ ติดคือแน่น ติดคือทนทาน ติดครั้งเดียวใช้ตลอดชีวิต X 2000 เป็นกาวชนิดเดียวในตลาดที่มีความสามารถในการยึดติดดีเยี่ยมกับวัสดุทุกชนิด ใช้งานง่ายมาก คุณเพียงแค่ต้องทำความสะอาดพื้นผิวที่จะซ่อมแซม แล้วทากาว รอยแตก หัก ร้าว เสียหายจะกลับมาเหมือนใหม่อีกครั้ง ผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมที่จะช่วยคุณซ่อมแซมสิ่งของของคุณได้ทุกที่ และนี่คือผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดและร้อนแรงที่สุดในปีนี้ สั่งซื้อโดยการคลิกในลิงก์ใต้วิดีโอ และรับข้อเสนอพิเศษสูงสุดถึง 50% สำหรับเฉพาะลูกค้า 100 ท่านแรกเท่านั้น